ครับก็ชุดแปลงคาบูเป็นหัวฉีดของเรานะครับ สามารถใส่กับรถที่เป็นรถคาบูนะหรือรถ ซี ดี ไอ ได้ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda นะครับ Yamaha Kawa นะครับหรือว่ารถสองจังหวะก็ได้นะครับนะครับขอให้แค่ ใช้นะครับชุดชิดของเราไปนะครับ ชุดสายไฟกับกล่องของเรานะครับ ตามนี้เลยตามรูปนะครับ นะครับ สามารถติดขึ้นได้เลยนะครับ เน้นย้ำนะครับ บอกเราว่าใช้แม่เหล็กเดิมนะครับ พันเซอร์เดิมจานไฟเดิมนะครับ ระบบ ซี ดี ไอ นะครับ หรือว่าระบบจุดระเบิดนะครับคอยจุดระเบิดใช้เป็นของเดิมนะครับ เดี๋ยว เรามาดูว่าสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับ ถ้าทำเป็นหัวฉีดต้องมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเวลาสั่งสินค้าของเราไปนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวกล่อง อี ซี เอ็ม นะครับ หรือกล่อง อี ซี ยู นะครับ ตัวนี้หนึ่งหลักตัวใบหนึ่งใบนะครับ กล่องของเราจะมีสองประเภทนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ สามารถมีแบบ จูนคอมก็ได้ หรือไม่ต้องจูนคอมก็ได้นะครับ ก็ราคาจะแตกต่างกันนะครับ ส่วนเรื่องสายไฟนี่ครับ ก็จะมีอย่างนี้ให้เป็นชุดใหญ่เป็นชุดใหญ่ไปเลยนะครับ มีพร้อม ปลั๊กแผ่นชาร์จให้มี delay ให้ครบชุดนะครับ เดี๋ยวผมมา อธิบายให้ดูว่าสายไฟแต่ละเส้นติดตั้งยังไงบ้างนะครับ วันนี้จะจำลองในตัวเจ้าเวฟหนึ่งสองห้านะครับนะครับคันนี้แปลงเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ ถอดคาบูเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่ระบบหัวฉีดไปแทนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราโอเคครับ ก็อย่างนี้คันนี้ก็แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คันนี้ก็จะเลือกใช้นะครับ ส่วนตัวปั๊มติ๊กนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้แยกได้เลยครับ ว่าจะเป็นปั๊มติ๊ก แบบตรงรุ่นก็ได้นะครับ ซึ่งคันนี้ก็เป็นตัวมอเตอร์ปั๊มติ๊กของ เวฟร้อยยี่สิบห้าบังลมนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันร้อยยี่สิบห้าบังลมนะครับ หรืออีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ใช้เป็นมอเตอร์อ่าใช้เป็นปั๊มติ๊กนอกถังก็ได้ปั๊มติ๊กกระป๋องอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ อ่ะซึ่งคันนี้เป็นปั๊มติ๊กในถังนะครับก็มาลองดูครับคันนี้เดิมๆนะใช้กล่องของเรานะครับ แล้วก็ระบบจุดระเบิดของเดิมนะครับ นี่นะผมตามให้ดูครับ ติดง่ายครับ เดินหอบด้วยนะครับนี่ครับ ตัวนี้ไม่ต้องจูนคอมนะครับ ไปไล่หัวฉีดเอานะครับนี่ครับ เดินหอบนะครับเร่งเนียนๆนะครับ หลายๆคนถามในคลิปเยอะมากว่า พี่เร่งให้ดูหน่อยนะครับนี่ครับ รอบลงเร็วนะครับ อ่าสังเกตนะครับเสียงสปริงวาล์วลอยนะครับรอบไม่ตัดนะครับ ซึ่งคันนี้เดิมๆนะครับ นะครับ เดินหอบเท่ๆเลยนะครับโหถ้าเราทำเครื่องทำท่อนะ เฟี้ยวกว่านี้เยอะเลยนะครับ นี่ครับ เดินเบานิ่งๆนะครับ เดินเบาแบบเขาเรียกว่ารถซิ่งนะครับ เดินเบาเขาเรียกว่าเดินหอบอ่าเดินหอบ นี่ครับดูเขาเร่งนะครับ สตาร์ทเท้าก็ใช้ได้นะครับมือเท้าได้หมดนะครับแล้วแต่รถแต่ละคันนะครับแปลงง่ายๆครับ สตาร์ทเท้าก็ติดง่ายเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูฝักกล่องไฟ เห็นไหมครับทีเดียวติดเลยครับ อ่าครับอ่ะเน้นย้ำเลยครับก็คือนี่เลยมาดูฝั่งนี้ได้เลยครับ ใช้ แม่เหล็กนะครับคันนี้เป็น ร้อยยี่สิบห้า อาร์ แล้วกันครับใช้แม่เหล็กจานไฟเดิมทันเซอร์เดิมนะครับระบบจุดระเบิดเป็น ซี ดี ไอ นะครับแต่คันนี้ก็คือผมแปลงใส่กล่องของ Alonza ด้วยนะครับมาดูใต้เบาะครับนี่นะครับ กล่องจุดระเบิดเป็นของ ซี ดี ไอ นะครับ จริงๆใช้กล่องเดิมก็ได้นะครับกล่องเดิมนะครับคอยยังเป็นคอย ซี ดี ไอ นะฝั่งนี้นะครับคอยเป็นคอย ซี ดี ไอ ของนี้ อันนี้ใส่คอยแต่งไปแล้วครับแต่เป็นคอย ซี ดี ไอ นะครับ แล้วก็นี่คือกล่องควบคุมของเรานะครับ กล่องกล่องตัวนี้ไม่ต้องจูนคอมนะครับถ้าเกิดเป็นเพื่อนไปทำเครื่องก็สามารถไล่หัวฉีดได้เลยนะครับ นี่ครับ เดินหอบเท่ๆนะครับติดมือแน่นอน อ่ะโอเคครับเวลาเพื่อนๆสั่งซื้อสินค้าจากเราไปนะครับเราก็จะมีตัวชุดกล่องควบคุมระบบน้ำมันนะครับที่แปลงจากคาบูเป็นหัวฉีดนะครับแล้วก็มีระบบสายไฟไปให้อย่างนี้นะครับส่วนอุปกรณ์ อย่างอื่นนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อแยกได้ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ นะครับอะไรครับ นะครับชุดเรือนลิ้นเร่งก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับแล้วก็ อ่าถ้าเกิดไม่มีก็สามารถสั่งซื้อที่เราก็ได้นะครับหรือว่าหาซื้อตามร้านทั่วไปได้เลยนะครับจะมี อ่า หัวฉีดนี่ครับก็ไล่เบอร์เอานะครับเป็นหัวฉีดนะครับมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิ นะครับเซ็นเซอร์อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่จูนคอมนะครับแล้วก็แผ่นชาร์จนะครับแผ่นชาร์จใช้เป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานหรือ เอ็ม เอ็กซ์ ก็ได้นะครับหรือว่าร้อยยี่สิบห้าไฟได้บังลมก็ได้นะครับซึ่งสายไฟของเราเนี่ย ของเราให้มาเป็นชุดใหญ่เลยสามารถ อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับมีแผ่นชาร์จแยกมาให้นะครับ แล้วก็มอเตอร์ปั๊มติ๊กเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้แบบมอเตอร์นะครับถ้ารถรถรุ่นอื่นที่ ไม่มีถังน้ำมันเป็นระบบหัวฉีดก็สามารถเลือกเป็นถังน้ำมันแบบปั๊มปั๊มนอกถังก็ได้นะครับหรือว่าเขาเรียกเป็นปั๊มติ๊กกระป๋องนะครับ แล้วก็จะมีสายสายน้ำมันนี่ครับนะครับ หรือว่าจะให้เราจัดเป็นครบเซตก็ได้นะครับแต่เวลาสั่งซื้อของเรานะครับเราจะเป็นเซตอย่างนี้ไปนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ สายไฟแต่ละแต่ละตำแหน่งมีอะไรบ้างนะครับ ไล่จากนี้เลยนะเพื่อนๆนะครับมาดู อ่ะพอสก่อนก็ได้พอสก่อน อ่ะเดี๋ยวสายไฟนะครับจริงๆใส่ได้กับทุกๆรุ่นเลยนะครับคือตัวนี้เป็นเป็นสายไฟที่แยกจากของเดิมออกมานะครับสายไฟของเดิมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้เราจะให้เป็นชุดใหญ่ไปเลยเผื่อเพื่อนๆนะครับอยากเอาไปแปลงเพิ่มนะครับให้มันมีแบบว่าระบบระบบแผ่นชาร์จแยกนะครับแล้วก็มีไฟหน้าไฟท้ายนะครับแล้วก็เผื่อบางคนอยากทำเลือกกล่องที่สามารถจูน remap ได้ก็ใส่ได้นี่นะครับ อ่าตัวนี้ก็คือใส่กล่องกับตัว ปลั๊กตัวนี้นะครับเขาเรียกปลั๊กกล่อง อี ซี ยู นะครับก็ใส่กับกล่อง อี ซี เอ็ม ไปนี่ แบบนี้นะครับ นะครับซึ่งคราวนี้ผมเจาะไว้ละใต้เบาะ นะครับเวฟร้อยห้าใส่ไว้ใต้เบาะอย่างนี้เห็นไหมครับเดินสายไว้ใต้เบาะนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาตัวนี้เขาเรียกปลั๊กแผ่นชาร์จครับปลั๊กแผ่นชาร์จก็นี่ไงเสียบได้เลยนะครับใช้เป็นของร้อยยี่สิบห้าปาวานก็ได้หรือว่าของบังลมก็ได้นะครับนี่เสียบได้เลยนะครับ ทำให้การชาร์จได้แรงขึ้นนะครับชาร์จได้ไวขึ้นนะครับแผ่นชาร์จมันใหญ่ขึ้นนะครับนี่เสียบตามรูปนี้นะครับ แล้วก็จะมี อ่ามีนี่นะครับสองเส้นแล้วนะ เอาเร็วๆนะคลิปนี้นะ อันนี้นะครับต้องมาใส่ฟิวส์นะครับ อันนี้ต่อเข้าแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับแล้วก็อันนี้ต่อเข้าแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับก็คือเป็นระบบไฟชาร์จก็เข้าแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ต่อผ่านฟิวส์นะสักสิบ สิบแอมป์ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อต่อไปอันนี้นี่สำคัญเลยนะครับตัวนี้คือปลั๊กมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับเดี๋ยวผมจะมีปลั๊กแยกไปให้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้แบบปลั๊กปั๊มติ๊กในถังอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นปั๊มติ๊กแบบนี้ นอกถังก็ได้นะครับสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก อันนี้เป็นชุดรีเลย์ควบคุมนะครับตัวนี้รีเลย์เพิ่มแรงดันของมอเตอร์ปั๊มติ๊กให้ด้วยไม่ต้องไปใส่แยกแล้วนะครับ อันนี้ปั๊มติ๊กไปแล้วนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมี อันนี้เรื่องของ อ่าปลั๊กไฟหน้านะครับแล้วก็ปลั๊กไฟท้ายนะครับตัวนี้ไม่ต้องต่อก็ได้ต่อก็ได้แล้วแต่ใช้นะครับเลือกใช้ได้เลยนี่ครับปลั๊กไฟหน้าไฟท้าย นะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมบอกให้อีกทีนึงในคลิปอ่าในในการในคู่มือการติดตั้งนะครับอันนี้เร็วๆก่อนแล้วก็จะมีปลั๊กเร่งนี่ ปลั๊กเร่งแนะนำให้ใช้เป็นเรือนนะครับเรือน ซี บี อาร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้หรือสองร้อยห้าสิบก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้เลยครับให้เป็นเป็นแบบใหญ่เห็นไหมครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นปลั๊กหัวฉีดนะครับ นี่ปลั๊กหัวฉีดก็อยู่ตรงนี้นะครับ เสียบเข้ากับหัวฉีดหัวฉีดก็ใช้เป็น หัวฉีดตอเล็กนะครับพวก เอส สี่ ใส่ได้เลยนะครับ ก็มีแค่นี้แล้วก็มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับนี่ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับก็สามารถใส่เซ็นเซอร์ได้ไปเจาะเจาะเสื้อสูบหรือใส่ตัวดันโซ่แต่งหรือใส่เสื้อแต่งก็ได้ที่มันมีเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับแล้วก็ อันนี้ก็มีสาย โอ ทู มาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถต่อใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับนี่ครับก็ระบบแปลงคาบูนะครับเป็นหัวฉีดก็ประมาณนี้นะครับ นะครับง่ายๆนะครับเมื่อก่อนต้องเปลี่ยนจานปรุงจานไฟเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับวันนี้เรา test ทดสอบมาแล้วนะครับประมาณ น่าจะหลายเดือนแล้วล่ะครับแต่จริงวิ่งจริงประมาณเกือบพันกิโลแล้วนะครับคันนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับ ตัดก่อน โอเคครับก็ ชุดคิดก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้นะครับเรามีราคาพิเศษให้นะครับแปลงง่ายๆนะครับนะครับ เปลี่ยนจากระบบคาบูเป็นหัวฉีดนะครับนี่ครับติดง่ายๆนะครับข้อดีของหัวฉีดก็คือได้อัตราเร่งที่ติดมือคันเร่งมาไวนะครับแล้วก็ติดง่ายนะครับ นี่ครับ อันนี้ตั้งเดินหอบไว้นะครับนี่ครับ รถซิ่งดอกหอบเท่ๆครับ รับรองครับเห็นผลแน่นอนครับดีกว่าเดิมแน่นอนครับ โอเคครับประมาณนี้